คุณเคยสงสัยไหม ถ้าเราสามารถสร้างยานอวกาศที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้จริง ๆ อนาคตของมนุษย์จะเปลี่ยนไปแค่ไหน นี่คือ Starship จรวดที่ถูกออกแบบให้สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หนักกว่า ห้าพัน ตัน และสร้างแรงขับมหาศาลด้วยเครื่องยนต์แรปเตอร์กว่า สามสิบสาม ตัว แต่คำถามคือ ทำไม SpaceX ถึงทุ่มสุดตัวกับโปรเจกต์ที่ดูเหมือนจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่ Starship ถูกปล่อย เราได้เห็นทั้งความหวังและการระเบิดครั้งใหญ่ มันคือความผิดพลาด หรือคือแผนการเรียนรู้ที่ตั้งใจไว้ ถ้าใช่ แล้ว NASA ถึงกับตัดสินใจเลือก Starship สำหรับโครงการ Artemis ที่จะพามนุษย์กลับไปดวงจันทร์ นี่แปลว่าพวกเขามั่นใจว่า Starship คืออนาคตจริงหรือเปล่า และถ้าเราย้อนมองไปที่ Falcon ไนน์ จรวดที่เคยทำให้ SpaceX สั่นสะเทือนทั้งโลก การเดินทางครั้งนี้กำลังจะพาเราไปสู่ยุคใหม่ที่ Starship อาจกลายเป็นราชาแห่งจรวด แทนที่ Saturn V ที่เคยพามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ คำถามคือ ทั้งหมดนี้จะพามนุษย์ไปถึงไหน เมืองแรกบนดาวอังคารจะเกิดขึ้นได้จริงเพราะ Starship หรือมันจะเป็นเพียงแค่ฝันลมๆ และที่สำคัญที่สุด ค่าใช้จ่ายในการสร้างยักษ์เหล็กลำนี้ มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า ถ้าคุณพร้อมแล้วไปเจาะลึกกันทีละคำตอบว่า Starship คืออะไร และทำไมมันอาจเปลี่ยนอนาคตของมนุษย์ตลอดไป Starship ไม่ใช่แค่จรวด แต่มันคือระบบขนส่งอวกาศที่ใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา ลองนึกภาพตึกสูงกว่า สามสิบ ชั้น วางอยู่ตรงหน้าคุณ นั่นคือขนาดของ Starship เมื่อประกอบเข้ากับ Booster Super Heavy สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หนักกว่า ห้าพัน ตัน และถูกขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงที่ทันสมัยที่สุด เมเทนเหลวและออกซิเจนเหลว หัวใจสำคัญคือการใช้ซ้ำได้ ต่างจากจรวดรุ่นก่อนๆที่บินครั้งเดียวแล้วทิ้ง Starship ถูกออกแบบให้กลับมาลงจอด นำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งลำ นั่นหมายความว่าถ้ามันทำสำเร็จ ต้นทุนการเดินทางสู่อวกาศอาจถูกลงไม่ใช่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถูกลงหลายร้อยเท่า นี่คือเหตุผลที่มันถูกพูดถึงไปทั่วโลก แต่ความน่าตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ Starship ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้น มันคือกุญแจสำคัญของภารกิจระดับชาติและระดับโลก โดยเฉพาะโครงการ Artemis ของ NASA ที่กำลังจะพามนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์ คำถามคือ ทำไม NASA ถึงไว้ใจยานของเอกชนอย่าง SpaceX ทั้งที่มันยังระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปดูคำตอบกันในหัวข้อถัดไป ในโลกที่เต็มไปด้วยยานอวกาศจากหลายประเทศหลายบริษัท คำถามคือ ทำไม NASA ถึงเลือก Starship ของ SpaceX สำหรับโครงการ Artemis ที่จะพามนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์ คำตอบแรกคือ พลังบรรทุก Starship สามารถขนสัมภาระได้มากกว่าจรวดรุ่นก่อนๆหลายเท่า ไม่ใช่แค่ชุดอวกาศหรืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ แต่รวมถึงโมดูลที่อยู่อาศัย รถสำรวจและทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ คำตอบที่ สอง คือ การใช้งานซ้ำได้ จรวดที่ใช้แล้วทิ้งคือค่าใช้จ่ายมหาศาล แต่ Starship ถูกออกแบบมาให้บินกลับ ลงจอดและบินใหม่ได้ นั่นหมายความว่าการไปกลับดวงจันทร์อาจมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าที่เคยเป็นมาอย่างมหาศาล และอีกเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ ความทะเยอทะยานของ SpaceX ในขณะที่หลายองค์กรตั้งเป้าเพียงแค่ไปให้ถึง SpaceX กลับตั้งเป้าที่จะตั้งรกราก นี่คือแนวคิดที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ NASA ที่ต้องการยานอวกาศที่ไม่ใช่แค่พามนุษย์ไปดวงจันทร์ครั้งเดียว แต่ต้องทำซ้ำได้ สร้างโครงสร้างพื้นฐานต่อยอดได้ แต่คำถามก็คือ ยานที่ NASA เลือกนี้จะทำงานได้จริงหรือเปล่า เพราะหัวใจของมันคือสิ่งที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้มาก่อน นั่นคือเครื่องยนต์ Raptor ถ้าเปรียบ Starship เป็นร่างกาย หัวใจของมันก็คือ Raptor Engine นี่คือเครื่องยนต์จรวดที่ทันสมัยที่สุดที่มนุษย์เคยสร้าง และเป็นเหตุผลที่ทำให้ Starship แตกต่างจากจรวดทุกลำในประวัติศาสตร์ Raptor ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Full Flow Stage Combustion ซึ่งซับซ้อนกว่าทุกสิ่งที่เคยมีมา แต่แลกมาด้วยประสิทธิภาพสูงสุด มันเผาเชื้อเพลิงเมเทนเหลวและออกซิเจนเหลวที่ความดันกว่า สามร้อยห้าสิบ บาร์ แรงขับของ Raptor หนึ่งเครื่องสูงพอๆกับเครื่องบินโดยสารทั้งลำ แล้วลองจินตนาการเมื่อรวมกันกว่า สามสิบสาม เครื่องบนบูสเตอร์ Super Heavy แรงขับรวมถึง เจ็ดสิบสาม ล้านนิวตัน มากกว่าจรวด Saturn V ที่พามนุษย์ไปดวงจันทร์เสียอีก แต่มันไม่ได้มีดีแค่พลัง เชื้อเพลิงเมเทนยังสามารถสร้างได้บนดาวอังคาร ผ่านกระบวนการเคมีที่เรียกว่า Sabatier Reaction แปลว่า วันหนึ่ง Starship สามารถลงจอดบนดาวอังคาร เติมเชื้อเพลิงที่นั่น และบินกลับโลกได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้มันไม่ใช่แค่จรวด แต่เป็นยานระหว่างดาวเคราะห์ของจริง คำถามคือ เมื่อ SpaceX ทำได้ขนาดนี้ NASA ยังจำเป็นอยู่หรือไม่ หรือว่าในอนาคต ผู้นำด้านอวกาศตัวจริง อาจไม่ใช่องค์กรรัฐ แต่คือบริษัทเอกชนที่ชื่อว่า SpaceX ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ถ้าพูดถึงการสำรวจอวกาศ ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือ NASA องค์กรที่พามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ และส่งยาน Voyager ออกนอกระบบสุริยะ แต่ในวันนี้ความท้าทายครั้งใหม่ได้เกิดขึ้น SpaceX บริษัทเอกชนที่กลายเป็นคู่แข่งโดยตรง NASA มีประสบการณ์ มีความน่าเชื่อถือ และได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล แต่ SpaceX มีสิ่งที่แตกต่าง ความเร็วในการพัฒนา และความกล้าเสี่ยงที่ NASA ไม่สามารถทำได้ ยาน Falcon เก้า ที่สามารถกลับมาลงจอดได้ กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พิสูจน์ว่า เอกชนก็สามารถสร้างนวัตกรรมที่ล้ำหน้าได้จริง แล้วเมื่อ Starship ปรากฏตัว ภาพก็ยิ่งชัดเจน NASA ยังคงมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้กำหนดทิศทางและภารกิจระดับโลก แต่ SpaceX คือผู้ที่สร้างเครื่องมือที่จะทำให้ฝันเหล่านั้นเกิดขึ้นจริง คำถามคือ ถ้าไม่มี NASA เราจะยังต้องการ SpaceX ไหม และถ้าไม่มี SpaceX NASA จะไปถึงเป้าหมายได้เร็วแค่ไหน การปะทะกันของสองขั้วนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขัน แต่คือการผลักดันกันและกัน แล้วมันทำให้การพัฒนา Starship เร็วกว่าที่ใครคาดคิด แต่กว่าที่ SpaceX จะมาถึงจุดนี้ได้ มันมีเส้นทางยาวนานมาตั้งแต่ Falcon เก้า แล้วพวกเขาก้าวข้ามมาเป็น Starship ได้อย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน แทบไม่มีใครเชื่อว่าบริษัทเอกชนเล็กๆ อย่าง SpaceX จะทำสิ่งที่ NASA เองยังทำไม่ได้ แต่ปี สองพันสิบ Falcon ไนน์ ปรากฏตัว และทำให้โลกตะลึง ครั้งแรกที่ Falcon ไนน์ ถูกปล่อย มันก็เหมือนจรวดธรรมดา แต่ไม่นานหลังจากนั้น SpaceX ก็พิสูจน์ให้เห็น จรวดสามารถกลับมาลงจอดได้ สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นจริงตรงหน้า จรวดที่ใช้แล้วทิ้งตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ ถูกแทนที่ด้วยการนำกลับมาใช้ซ้ำ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ Falcon ไนน์ กลายเป็นจรวดที่ปล่อยบ่อยที่สุดในโลก มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการขนส่งดาวเทียมเชิงพาณิชย์ ถูกครอบครองโดย SpaceX และมันคือฐานรากสำคัญที่ทำให้elonmusk กล้าที่จะฝันใหญ่กว่านั้น สร้าง Starship ที่ไม่ใช่แค่จรวดสำหรับวงโคจร แต่คือยานสำหรับการเดินทางระหว่างดาวเคราะห์ จาก Falcon วัน ถึง Falcon ไนน์ ถึง Falcon Heavy ทุกการทดลอง ทุกการระเบิด ทุกการลงจอด ล้วนเป็นขั้นบันไดที่พา SpaceX มาถึงจุดที่กำลังสร้างยานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในวันนี้ แต่ในเส้นทางอันยิ่งใหญ่นี้ก็เต็มไปด้วยความล้มเหลวเช่นกัน Starship หลายลำระเบิดต่อหน้าต่อตาโลก แล้วคำถามคือทำไม SpaceX ถึงยอมให้มันระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบอยู่ที่แนวคิดเบื้องหลังการพัฒนา ไปเจาะลึกกันต่อในหัวข้อถัดไป ถ้าคุณติดตามข่าว Starship คงเคยเห็นภาพที่มันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม แต่ไม่กี่นาทีต่อมาก็จบลงด้วยการระเบิดกลางอากาศ แล้วคุณเคยสงสัยไหม ทำไม SpaceX ถึงยอมปล่อยให้มันล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบคือแนวคิดที่แตกต่างจากองค์กรอื่น ๆ Fail fast learn fast ยิ่งล้มเหลวเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียนรู้และแก้ไขได้เร็วขึ้นเท่านั้น แทนที่จะใช้เวลาหลายปีสร้างต้นแบบที่สมบูรณ์แบบ SpaceX เลือกสร้างต้นแบบจำนวนมาก ทดสอบจริง และยอมรับการระเบิดเป็นบทเรียนราคาถูก ทุกครั้งที่ Starship ระเบิด วิศวกรจะเก็บข้อมูลมหาศาล ทั้งแรงดัน อุณหภูมิ ความผิดพลาดของระบบควบคุม และข้อมูลเหล่านี้เองที่ทำให้การออกแบบรุ่นถัดไปดียิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ SpaceX ก้าวไปไกลกว่าคู่แข่ง เพราะทุกการล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเชื้อเพลิงที่ผลักให้ความฝันยิ่งใหญ่เข้าใกล้ความจริง แล้วถ้า Starship วันหนึ่งประสบความสำเร็จ โลกของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ลองจินตนาการว่าไม่ใช่แค่ดาวเทียม หรือภารกิจวิทยาศาสตร์ แต่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราอาจมีโอกาสเดินทางสู่อวกาศได้จริง คำถามคือ ถ้า Starship สำเร็จ โลกเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจริงหรือ ลองจินตนาการดูสิ ถ้าวันหนึ่ง Starship สำเร็จจริง ค่าตั๋วไปอวกาศอาจไม่ใช่หลักพันล้าน แต่ลดลงจนเหลือเพียงราคาของบ้านหลังหนึ่ง หรือแม้แต่ถูกกว่านั้น นี่หมายความว่าการเดินทางสู่อวกาศอาจกลายเป็นเรื่องปกติ บริษัทต่างๆ อาจส่งดาวเทียมขึ้นวงโคจรได้ง่ายเหมือนส่งพัสดุ นักวิทยาศาสตร์อาจมีห้องแลบลอยฟ้าเหนือโลก และมนุษย์ธรรมดาอาจจองตั๋วไปชมพระอาทิตย์ขึ้นจากวงโคจรได้ด้วยตาตัวเอง ตาทีส แต่ที่สำคัญที่สุด Starship อาจเป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่การตั้งถิ่นฐานนอกโลก ดวงจันทร์อาจไม่ใช่แค่เป้าหมายทดลอง แต่กลายเป็นฐานแรกของมนุษย์ และดาวอังคารอาจไม่ใช่แค่ดาวสีแดงในกล้องโทรทัศน์ แต่กลายเป็นบ้านหลังที่สองของเผ่าพันธุ์เรา ถ้ามันเกิดขึ้นจริง นี่จะไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษย์ทั้งเผ่าพันธุ์ คำถามคือ Starship จะยิ่งใหญ่พอที่จะโค่นตำนานในอดีตได้หรือไม่ เพราะครั้งหนึ่ง โลกเคยมีจรวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Saturn V แล้วระหว่าง Starship กับ Saturn V ใครกันแน่คือราชาจรวดตัวจริง ย้อนกลับไปเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน โลกเคยมีจรวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Saturn V นี่คือจรวดที่พามนุษย์เหยียบดวงจันทร์ในภารกิจอพอลโล สูงกว่า หนึ่งร้อยสิบ เมตร สร้างแรงขับกว่า สามสิบห้า ล้านนิวตัน และเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งการแข่งขันอวกาศ แต่วันนี้โลกมีผู้ท้าชิงคนใหม่ Starship สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ใหญ่กว่า หนักกว่า และมีแรงขับรวมกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านนิวตัน มากกว่า สอง เท่าของ Saturn V ถ้า Saturn V คือราชาแห่งยุคอดีต Starship ก็คือผู้ท้าชิงแห่งอนาคต แต่ทั้งคู่ต่างกันตรงที่ Saturn V ใช้แล้วทิ้งหมดทุกชิ้น ในขณะที่ Starship ถูกออกแบบให้กลับมาใช้ซ้ำได้เต็มระบบ ถ้า Starship ทำสำเร็จ มันจะไม่ใช่แค่ราชาแห่งพลัง แต่ยังเป็นราชาแห่งความคุ้มค่า คำถามคือ เมื่อ Starship พาเราไปไกลกว่าดวงจันทร์ มันจะสามารถทำในสิ่งที่ Saturn V ไม่เคยทำได้ไหม เพราะเป้าหมายต่อไปไม่ใช่แค่การเยือน แต่คือการสร้างเมืองแรกของมนุษย์บนดาวอังคาร หลายคนเคยฝันว่าวันหนึ่ง มนุษย์จะมีบ้านหลังที่สองบนดาวอังคาร แต่คำถามคือ ความฝันนี้เป็นไปได้จริงไหม ความท้าทายมีมากมาย อุณหภูมิเย็นติดลบ แรงดันอากาศต่ำ รังสีคอสมิกที่อันตราย และระยะทางไกลกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านกิโลเมตรจากโลก ที่ผ่านมามันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย แต่ Starship อาจเปลี่ยนทุกอย่าง เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุกเสบียง ผู้คน และเครื่องจักรจำนวนมากในครั้งเดียว ต่างจากจรวดรุ่นเก่าที่บรรทุกได้น้อยและมีต้นทุนสูงลิ่ว ที่สำคัญเชื้อเพลิงเมเทนที่ใช้ใน Raptor สามารถผลิตได้บนดาวอังคารเอง แปลว่า Starship อาจบินไปถึงดาวอังคาร ลงจอด เติมเชื้อเพลิง แล้วบินกลับโลกได้ นี่คือก้าวแรกของการสร้างเส้นทางไปกลับระหว่างโลกกับดาวอังคาร แต่ถึงจะฟังดูน่าตื่นเต้น ก็ยังมีคำถามใหญ่ที่รอคำตอบ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้มหาศาลแค่ไหน และจริงๆ แล้วโครงการ Starship มันคุ้มค่าหรือไม่ ตั้งแต่การทดสอบครั้งแรกจนถึงวันนี้ Starship ผ่านทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวนับไม่ถ้วน บางครั้งมันทะยานขึ้นฟ้าได้อย่างสวยงาม แต่ก็จบลงด้วยการระเบิดกลางอากาศ บางครั้ง Booster Super Heavy ถูกจับกลับได้สำเร็จด้วยแขนยักษ์เมคาซิล่า แต่ขั้นบนกลับพุ่งลงมาแตกสลายกลางทะเล แต่เชื่อไหม ทุกการล้มเหลวไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือบทเรียนที่ SpaceX ต้องการ ข้อมูลจากทุกการทดสอบ แรงดัน ความร้อน ระบบควบคุม ถูกเก็บมาพัฒนาให้รุ่นต่อไปแข็งแกร่งกว่าเดิม จนกระทั่งใน flight ล่าสุด เราได้เห็นการทดสอบที่ใกล้เคียงความสมบูรณ์ที่สุด การจุดเครื่องยนต์แรปเตอร์ในอวกาศสำเร็จ การลงจอดควบคุมทิศทางแม่นยำขึ้น แม้จะยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกครั้งก็เป็นอีกก้าวที่พามนุษย์ใกล้ฝันเข้าไปเรื่อยๆ และตอนนี้โลกกำลังจับตาไปที่ Flight สิบ การทดสอบครั้งใหญ่ที่สุดที่จะตัดสินว่า Starship พร้อมสำหรับภารกิจจริงแล้วหรือยัง คำถามสุดท้ายที่เราทุกคนต้องคิดคือ Starship จะเป็นยานที่เปลี่ยนอนาคตของมนุษย์ได้จริง หรือมันจะกลายเป็นตำนานแห่งความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อวกาศ ไปสู่บทสรุปกันเลย นี่แหละ Starship ยานอวกาศที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง จากจรวด Falcon ไนน์ที่เปลี่ยนเกมการปล่อยดาวเทียม สู่จรวดยักษ์สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ที่อาจเป็นกุญแจพามนุษย์ไปสู่ยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศ แต่คำถามคือ สุดท้ายแล้ว Starship จะกลายเป็นยานที่เปลี่ยนชะตากรรมของมนุษยชาติ หรือจะถูกจารึกว่าเป็นความฝันที่ระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าวันหนึ่ง Starship พามนุษย์ไปสร้างเมืองบนดาวอังคารได้จริง โลกเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ถ้ามันล้มเหลว นี่อาจกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่สุดที่บอกว่า ฝันของมนุษย์มีขีดจำกัด แล้วคุณล่ะ คิดว่า Starship จะสำเร็จจริงไหม จะพาเราไปดวงจันทร์และดาวอังคารได้ หรือจะหยุดเพียงแค่ความฝัน คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลยนะ และถ้าคุณอยากติดตามเส้นทางการเดินทางของมนุษย์สู่จักรวาล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ เพราะคลิปหน้าเราจะพาคุณไปค้นพบอีกหนึ่งความลับของจักรวาลที่คุณไม่ควรพลาด